ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 30 จะเป็นเทพได้อย่างไร ซูเย่ได้ยินเสียงหอบหลังจากส่งคำตอบ เสียงของนีเดิลดังขึ้นความโกลาหลสงบลง ดีมากทุกคนทำเสร็จแล้วข้ารู้สึกยินดีมาก นักเรียนตระหนักในทันทีว่าอาจารย์นีเดิลตั้งใจดึงการนับออกมาเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนสามารถตอบคำถามได้เสร็จสิ้นเฉพาะตอนนี้เท่านั้นที่พวกเขาเข้าใจว่าการคุกคามที่ว่างเปล่าของนีเดิลนั้นหมายถึงการบังคับให้พวกเขาจดจ่อความคิดแรกของพวกเขา นักเรียนบางคนครุ่นคิด นีเดิลกล่าวว่าข้าได้รับคำตอบแล้วตอนนี้ทุกกลุ่มรวมกันเป็นวงกลมพูดถึงคำตอบของเจ้าแล้วเริ่มพูดคุยกัน ซูเย่ยืนขึ้นเมื่อเขาได้ยินนีเดิลเขายกเก้าอี้และเข้าร่วมกับอีก6คนที่โต๊ะของเขา ทั้งกลุ่มมองหน้ากันไม่รู้จะพูดอะไรในตอนนั้น พาลอสยกหนังสือเวทมนต์ของเธอขึ้นและหันหน้าไปยังส่วนที่เหลือของกลุ่มมีเพียงหนึ่งคำในหน้า ซูเย่เหลือบมองพาลอสด้วยความตกใจเขาไม่ได้คาดหวังว่าความคิดของเธอจะใกล้เคียงกับเขา จากนั้นซูเย่ก็มีความเห็นอกใจในสายตาของเขาดูเหมือนว่าพาลอสจะพูดไม่ได้จริงๆจิมมี่ยิ้มข้าจะพูดก่อนคำตอบของข้าคือหาทางจัดการกับคำสั่งข้าไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงคิดอย่างนั้นแต่ข้าไม่ต้องการไต่เทือกเขาโอลิมปัสมันคงจะแย่เกินไปถ้าข้าทำให้เหล่าทวยเทพโกรธและถูกสายฟ้าฟาดข้าแล้วพวกเจ้าล่ะโรลอนเจ้าเขียนว่าอะไรน่า โรลอนวางหอกและดาบยาวของเขาลงการกระทำนี้ทำให้ซูเย่และคนอื่นๆในกลุ่มต้องกลอกตาอยู่ในใจ ข้าเขียนว่าออกเดินทางเขาหยิบหนังสือคาถาออกมาแล้วปล่อยให้กลุ่มดู ฮอตยังหยิบหนังสือคาถาของเขาออกมาและพูดว่าข้าเขียนไต่ข้าไม่ได้คิดมากเกินไปข้าจะทำตามคำสั่งตั้งแต่ได้รับคำสั่งจากผู้อำนวยการสถาบันเพนโต ซูเย่กล่าวว่าสิ่งที่ข้าเขียนคือการค้นหาวิธีไต่ภูเขาเขายกหนังสือคาถาหลังจากที่เขาจบประโยค พาลอสมีประกายในดวงตาสีฟ้าของเธอ คนอื่นๆในกลุ่มมองไปที่ซูเย่จากนั้นจึงเหลือบมองที่พาลอส จิมมี่กลอกตาและหัวเราะแล้วเจ้าล่ะเลเกอร์ เลเกอร์ซึ่งดูซีดเซียวเล็กน้อยยกหนังสือคาถาขึ้นด้วยความหงุดหงิดในขณะที่เขาพูดทั้งหมดที่ข้าคิดตอนนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับน้องสาวของข้าข้าจึงทำได้เพียงเขียนมันเท่านั้น วลีเดียวในหน้านี้คือแล้วน้องสาวของข้าล่ะ ฮ่าฮ่าข้ารู้ว่าเจ้าจะทำอย่างนั้นจิมมี่ยิ้มอีเบิร์ดเจ้าล่ะ อีเบิร์ดผอมแห้งดูอึดอัดเล็กน้อยไม่พูดไม่ได้หรอ เจ้าคิดอย่างไรน้ำเสียงของจิมมี่ไม่เป็นมิตร อีเบิร์ดไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยกหนังสือคาถาด้วยมือที่บอบบางของเขาบนนั้นคือคำว่าหนี จิมมี่ไม่ถือมันและคำรามด้วยเสียงหัวเราะไฝบนจมูกของเขาเกือบจะกระโจนออกมาจากผิวหนังของเขา แขนเสื้อของอีเบิร์ตหลุดซูเย่เห็นว่ามีบาดแผลหลายอันบนแขนของเขาอย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาอีเบิร์ตดึงแขนของเขาและเอาแขนเสื้อไปปิดไว้ใบหน้าของเขาแดงเขาก้มลงมองไม่พูดอะไร จิมมี่ไอและปิดบังความอึดอัดของเขาเขากล่าวว่าคำตอบของกลุ่มเราคือออกเดินทางหาทางจัดการตามคำสั่งหาวิธีไต่ภูเขาแล้วน้องสาวของข้าหน้าและหลบหนีเอาล่ะ เราจะคุยอะไรกันต่อไป ทั้งกลุ่มมองหน้ากันไม่รู้จะพูดอะไร นักเรียนที่เหลือจากโต๊ะอื่นก็เหมือนกันไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาควรจะพูดคุยอะไร ห้องเรียนตกอยู่ในความเงียบที่น่าขนลุก ซูเย่ไม่สนใจผู้คนที่เหลือและแทนที่จะไต่ตรองอย่างเงียบๆหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นเมื่อคิดถึงหัวข้อนี้มากขึ้น เขามีสติสัมปชัญญะน้อยที่สุดเมื่อเขาคิดมากไป ดังนั้นเขาจึงหยุดไต่ตรอง จิมมี่พูดเมื่อเขาเห็นว่าไม่มีใครกำลังพูดอยู่ตอนนี้ข้าคิดเรื่องนี้อยู่สักพักนี่ควรเป็นแนวทางของอาจารย์ในการทดสอบเราเกี่ยวกับวิธีที่เราจัดการกับปัญหาด้วยการเรียกชื่อผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาเพนโต ควรจะเป็นอย่างนั้นซูเย่อุทานทันที จิมมี่มองซูเย่อย่างมีความสุขจากนั้นจึงทำการวิเคราะห์อย่างจริงจังให้ข้าแสดงความคิดเห็นของข้า ทุกท่านทราบดีว่าเทือกเขาโอลิมปัสตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรีกมันถูกปกคลุมไปด้วยหมอกตลอดเวลาและเชื่อมต่อกับวิหารศักดิ์สิทธิ์ของซูสในแดนศักดิ์สิทธิ์วิหารศักดิ์สิทธิ์ของเทพพระเจ้าซูสเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเทพพระเจ้ากรีกทั้งหมด ข้าไม่ต้องบอกเจ้าว่าสถานที่นั้นอันตรายแค่ไหนคำถามจะกลายเป็นเรื่องง่ายถ้าเราชัดเจนในประเด็นนี้ จิมมี่ยิ้มขณะสำรวจกลุ่มเขาพูดอย่างมั่นใจเมื่อพบกับอันตรายซูเย่และพาลอสมีความคิดที่จะค้นหาวิธีการพวกเขาคิดแต่จะแก้ปัญหาเท่านั้นแต่ไม่ว่าปัญหาจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่นักรบฮอตเลือกที่จะจัดการกับปัญหาโดยไม่คิดอะไรจริงๆเลยเกิดกังวลเกี่ยวกับน้องสาวของเขามากกว่าและเพิกเฉยต่อปัญหาโดยสิ้นเชิงอีเบิร์ตทำได้ดีกว่าวิ่งหนีโดยตรงโดยไม่ได้คิดถึงปัญหาข้ากับโรลอนฉลาดขึ้นเราจะตรวจสอบระดับความยากของปัญหาและจะไม่เสี่ยงชีวิตของเราเราเลือกแนวทางปฏิบัติที่ฉลาดที่สุด กลุ่มยิ้มพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะยอมรับความคิดเห็นของจิมมี่ อย่างไรก็ตามทันใดนั้นสายตาของซูเย่และพาลอสก็พบกันจากนั้นจึงแยกจากกันอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนเห็นความเฉยในสายตาของกันและกัน มันเป็นความเฉยที่เกิดจากการรู้ว่าอีกฝ่ายผิดแต่ไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเอง เจ้ามีความเห็นอย่างไรฮอตจิมมี่ยิ้มเมื่อเขาถาม ฮอตส่ายหัวข้ารู้สึกว่าข้าประมาทเทินไปจริงๆตอนนี้ข้าคิดเกี่ยวกับมันแล้วข้าคิดว่าความคิดของซูเย่และพาลอสนั้นสมเหตุสมผลกว่า โอ้แล้วเจ้าล่ะซูเย่เจ้าเปลี่ยนไปมากในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนี่เลยนะจิมมี่ยิ้มเมื่อเขามองไปทางซูเย่ ข้าคิดว่าคำอธิบายของเจ้าค่อนข้างดี ซูเย่ยิ้มขณะที่เขาตอบ เจ้ายึดมั่นในความคิดของเจ้าหรือไม่ จิมมี่ถาม ถ้าอย่างนั้นเจ้าช่วยบอกเราได้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงไม่พิจารณาว่าปัญหาสามารถแก้ไขได้หรือไม่ แต่กลับคิดแต่เพียงวิธีแก้ปัญหาเท่านั้น ทัศนคติของจิมมี่เป็นมิตรอย่างยิ่ง ซูเย่ยิ้มเขาไม่ได้คาดหวังว่าจิมมี่จะเป็นคนที่มีความสามารถสูง เขาเรียนรู้จากโสเคติสอย่างชัดเจนและใช้การตั้งคำถามเพื่อโน้มน้าวใจคนอื่นๆในกลุ่มมันเป็นเพียงเทคนิคของเขาที่หยาบเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเนื่องจากอีกฝ่ายถามคำถามไปแล้วซูเย่จึงไม่ปิดบังความคิดเห็นของเขาอีกต่อไปเขากล่าวว่าก่อนที่เราจะหารือเรื่องนี้ข้าขอตั้งคำถามก่อนนั่นคือการไต่เทือกเขาโอลิมปัสคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเราหรือไม่ ขณะที่ซูเย่ถามคำถามนี้นีเดิลซึ่งกำลังฟังการสนทนาของกลุ่มอื่นๆหันมามองที่ซูเย่อย่างดุเดือด จิมมี่ชะงักไปครู่หนึ่งเขาไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไรในขณะนั้นคนอื่นๆในกลุ่มก็แอบพิจารณา โรลอนคว้าหอกต่อสู้ของเขาและพูดว่าถ้าเทือกเขาโอลิมปัสไม่ใช่เป้าหมายของเราในคำถามนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีการสนทนานี้ตอนนี้เราสามารถสรุปได้ว่าการไต่เทือกเขาโอลิมปัสเป็นเป้าหมายของเรา ถูกต้องมันต้องเป็นเช่นนั้นจิมมี่มองที่ซูเย่หลังจากที่เขาพูด ซูเย่ยิ้มถ้าแหละนะและข้าหมายความว่าถ้าการไต่ภูเขาโอลิมปัสเป็นเป้าหมายของเราข้าก็คงจะมองหาวิธีที่จะไต่อย่างแน่นอน เจ้าไม่ได้พิจารณาทวยเทพบนภูเขาโอลิมปัสหรือจิมมี่ถาม ข้าคิดข้าจะพิจารณาวิธีที่จะหลีกเลี่ยงพวกเขาหรือพิจารณาวิธีที่ทำให้พวกเขาอนุญาตให้ข้าขึ้นไปบนภูเขาซูเย่พูดตามความเป็นจริง เจ้าจิมมี่ชะงักอีกครั้ง อีเบิร์ตอดไม่ได้ที่จะพูดว่าแต่เทพจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าไต่ภูเขาเทพเท่านั้นที่สามารถก้าวไปที่นั่นได้ ซูเย่พยักหน้าและยิ้มดูสิอีเบิร์ตเพิ่งให้วิธีการไต่ภูเขาอีกวิธีหนึ่งแก่เราการกลายเป็นเทพ เพื่อนร่วมโต๊ะ5 ใน 6 คนมองไปที่ซูเย่อย่างตกตะลึงราวกับว่าพวกเขากำลังมองคนบ้า พาลอสก็จ้องไปที่ซูเย่แต่แสงในดวงตาของเธอแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากคนอื่นๆอีเบิร์ตดึงคอของเขาแล้วพูดว่ามาเปลี่ยนหัวข้อกันเถอะข้ากลัวว่าราชาของเหล่าทวยเทพจะปาหอกสายฟ้าของเขาที่นี่และทำลายทั้งสถาบันการศึกษาของเรา คนอื่นๆในกลุ่มนอกเหนือจากพาลอสและซูเย่ก็พยักหน้าเห็นด้วย หรืออาจจะทั้งกรุงเอเธนอีเบิร์ตกล่าวเสริม ทันใดนั้นอาจารย์นีเดิลเดินเข้ามาถามว่าคนเราจะเป็นเทพได้อย่างไร เพื่อนร่วมโต๊ะทั้งห้ารู้สึกว่าสมองของพวกเขากลายเป็นซุปผักเหตุใดอาจารย์นีเดิลจึงเข้ามาร่วมในความวิกลจริตนี้